ดชื่นกันแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่มียก ไม่มีหารมีแต่หวานกันอย่างเดียวครับสำหรับ 3 เมนูหน้าช่องของเราค่ำคืนที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นแอตเลติกบิลเบารวมไปถึงอินเตอร์มิลานครับลากยาวมาจนลิเวอร์พูลสดชื่นเต็มอิ่มแบบนี้ครับของจริงเนี่ยต้องที่ครอบครัว VR เท่านั้นเลยนะครับเมื่อวานนี้หน้าช่องไม่พอครับลากยาวกันไปยันในชมรมเลยนะครับผลงานฟุตบอลสดเมื่อวานนี้ครับจัดให้กับเพื่อนๆพี่ๆ10 เมนูไม่พลาดเลยสักเมนูเดียวนะครับบอกแล้วครับว่าของจริงเนี่ยอยู่ที่ครอบครัว VAR ครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ยังไม่ได้มา enjoy กันติดตามกันอยู่แค่หน้าช่องครับไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับสามารถมา enjoy กันได้แล้วครับในครอบครัวปัดขวาได้เลยครับหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ตอนนี้มีคำอธิบายเขียนไว้อยู่นะครับไอตัวที่เป็นภาษาอังกฤษอ่านแล้วสะกิดกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยนะครับกดโบกมือทักทายมาที่ข้อความ TikTok กันได้นะครับเดี๋ยวผมตอบรับแล้วเดี๋ยวเราไป enjoy กันในครอบครัวง่ายๆสั้นๆแค่นี้เลยนะครับรวมไปถึงครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะเปิดใจกันเข้ามาตอนนี้นะครับยูนิฟอร์มฟุตบอลสวยๆของฤดูกาลใหม่เอาไปใส่เท่ๆผมจัดให้เลยนะครับคนละ2ยูนิฟอร์มที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับที่ครอบครัว VR หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์หรือสะกิดข้อความกันเข้ามานั่นแหละคือทางเข้าครอบครัวครับแล้วก็วันนี้เองนะครับ3เมนูชอบก็จัดเพราะว่าคัดมาให้แล้วครับมีมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับไล่เรียงตามเวลาไปเลยคืนนี้เมนูแรกวันนี้ครับอยู่กันกับรายการฟุตบอลคาราบาวครับรอบคัดเลือกตอนเวลา 01:45 ครับวันนี้บอร์นมัธจะเปิดวิทาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับก็ปัญหาหลักๆเลยนะครับของเบรนท์ฟอร์ดในเกมวันนี้นะครับนั่นคือพวกเขาไม่เหลือตัวรุกไว้ให้ใช้งานแล้วไบรอันเอมบูโมนะครับขายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปส่วนโยแอนวิซ่าล่าสุดนี้ก็งอแงอยากจะไปนิวคาสเซิลนะครับเลยทำให้ถูกตัดชื่อออกจากทีมเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้2กองหน้าที่แบกพวกเขามาตลอดทั้งฤดูกาลที่แล้วไม่พร้อมลงสนามให้กับทีมนะครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับบอร์นมัธครับภายใต้การนำทีมของอันโตนี อิราโอล่านะครับโดยที่ตัวหลักๆเนี่ยอยู่กันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจัสตินไคเวิร์ดอองตวนเซเบนโยดังโกอูอัตตาร่านะครับแล้วก็จุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าวันนี้ฟุตบอลสไตล์เฮฟวี่เมทัลของบอร์นมัธนะครับพวกเขาจะขยี้จุดนี้ของเบรนท์ฟอร์ดครับเอาความได้เปรียบเล็กๆตรงนี้มาเป็นชัยชนะในค่ำคืนนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เมนูแรกครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับในเรื่องของความพร้อมดูดีกว่าขนาดนี้วัดใจเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธครับวันนี้90นาทีการันตี1ประตูในสนามเป็นอย่างน้อยครับแล้วก็เมนูต่อมาครับวันนี้เมนูที่2อยู่กันกับรายการฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ครับวันนี้ตอนเวลา 5:45 น.
ไครัตอัลมาตี้นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลติกครับก็เซลติกเองนะครับในเกมนัดแรกที่ได้เล่นในบ้านนะครับจบเสมอกับไครัตอัลมาตี้ไปแบบเจ้าจืด0-0นะครับแล้ววันนี้ครับเป็นเกมชี้ดำชี้แดงนะครับหากใครชนะจะได้เข้ารอบครับแล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของประสบการณ์ความเก๋าของเซลติกในเวที UCL แน่นอนครับว่าพวกเขามีเยอะกว่าไครัตอัลมาตี้อยู่แล้วเกมแรกอาจจะพลาดไปแต่เกมนี้ไม่พลาดแน่ครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ด้วยเงื่อนไขนะครับสำหรับทางด้านของเซลติก1ประตูก็ได้ฟินแล้ว2ประตูหิ้วไปเลยฟินเต็มๆแบบนี้ครับน่าวัดใจเชียร์ไปที่ผู้มาเยือนจริงๆประสบการณ์ความเก๋าครับแล้วก็ในเรื่องของแท็กติกเซลติกดูดีกว่าเยอะเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้เมนูที่2วัดใจเชียร์ไปที่ผู้มาเยือนอย่างกลาสโกเซลติกครับวันนี้90นาทีพวกเขาการันตี1ประตูให้เราแน่นอนครับแล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับวันนี้เมนูที่3ครับอยู่กันกับรายการฟุตบอลเดเบโพคาวนะครับตอนเวลา 01:45 ครับวันนี้ไอทักบราวชวายจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตุตการ์ดครับก็คู่นี้เองนะครับถึงแม้ว่าสตุตการ์ดนะครับเกมเปิดฤดูกาลเนี่ยพวกเขาจะไม่ได้คว้า3แต้มแต่วันนี้ครับมาเล่นในฟุตบอลถ้วยนะครับฟุตบอลรายการที่พวกเขาเนี่ยหวังผลได้แล้วมาเจอกับไอทักบราวชวายทีมรองบอลครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแท็กติกรวมไปถึงตัวผู้เล่นครับวันนี้ทางด้านของสตุตการ์ดดูดีกว่ามากครับไม่ว่าจะเป็นนิกวอลเตอร์มาเดอร์เนริสอุนดาฟครับแล้วก็เตียโกโทมัสตัวหลักๆวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับเพราะฉะนั้นแล้วครับคู่นี้มองเผินๆนะครับมองเลยว่าเป็นบอลที่สู้กันไม่ได้แล้วยิ่งมองเจาะลึกลงไปนะครับในเรื่องของ Head to Head นี่ก็ชัดเจนสตุตการ์ดทำได้ดีกว่าเสมอครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เมนูสุดท้ายครับเมนูที่3วัดใจเชียร์ไปที่ผู้มาเยือนอย่างสตุตการ์ดครับวันนี้1ประตูการันตีมีแน่นอนมองหาแค่ประตูที่2ครับและนี่คือ3เมนูชอบก็จัดเพราะว่าคัดมาให้แล้วประจำค่ำคืนวันอังคารนะครับเมนูแรกวันนี้วัดใจเชียร์ไปที่บอร์นมัธนะครับเมนูที่2วัดใจเชียร์ไปที่กลาสโกเซลติกแล้วก็เมนูที่3วัดใจเชียร์ไปที่สตุตการ์ดครับส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยาก enjoy กันเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับพร้อมรับยูนิฟอร์มฟุตบอลสวยๆปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยหรือจะสะกิดข้อความ TikTok มาก็ได้นะครับนี่คือช่องทางติดตามเพิ่มเติมครับ